การบรรยายศาสนธรรมนะครับโดยท่านอาจารย์อับดุลละห์พยายามหรือฉายาของท่านนะครับนักบรรยายของเราไข่มุกดำอันดามันวันนี้มาพบกับพี่น้องชาวนูรุลอิห์ซานชาวตำบลทรายขาวแล้วครับขอเชิญทุกคนทุกท่านได้เต็มอิ่มกับอรรถรสการบรรยายนะครับหรือการทอล์กธรรมนะฮะเพราะท่านมีลีลาบรรยายที่ไม่เหมือนใครนะครับฟังเพลินสนุกสนานถึงอารมณ์นะครับผมขอใช้คำว่าทอล์กธรรมขอทุกคนทุกท่านพบการบรรยายศาสนาธรรมหรือการทอล์กธรรมโดยท่านอาจารย์อับดุลละห์พยายามครับ
اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. قال الله سبحانه وتعالى فهو أصدق القائلين في القرآن الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت أو كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์ ท่านประธานจัดงาน ท่านสท.ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านอิหม่ามคอเตบบิลานคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ตลอดไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมุสลิมชาย และก็มุสลิมะหญิง ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผม ขอบคุณ และก็ขอบใจ ต่อท่านพ่อแม่พี่น้องได้ฟังคลิปผม ที่เป็น FC ผม ทั้งภาคนะครับ ทั้งภาคเลย ผมไปที่จังหวัดสตูลไปที่จังหวัด สงขลา จังหวัด หาดใหญ่ นะครับ ที่ไปเนี่ยน่าภูมิใจนะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง รับชมรับฟัง ของผม โดยที่ผมไม่คาดคิด นะครับ เอาเลยครับผมขออนุญาตพูดภาษาบ้านเรานะครับ เพื่อเราจะได้ควังกันอย่างกระจ่างแจ้งนะครับ ก่อนอื่นคืนนี้นะครับผมจะนับเรื่องอาลามาตเกียมาต ให้พี่น้องฟัง เติ้นก็ตั้งใจฟังสักทีได้บอกมานะครับและก็ฐานนั้นตีตัวครูละวิจารณาของมันพิษกันโดยมนุษย์ครั้งสมัยศาสดา เขาเรียกว่ายาฮิลียะ ยาฮิลียะก่อนศาสดาพอได้ศาสดามา ขอลามา หลังจากนั้นพี่น้องครับหลังจากเราโซนมาถึงวันนี้ครับ เรานี่เขาเรียกว่ามนุษย์มันกันแต่มนุษย์ที่ควัง ให้พี่น้องได้เข้าใจควัง ให้พี่น้องได้เข้าใจคำว่ากิยามัตที่เราพูดแรงๆกันนั้นครับไม่ทราบว่าเรา เข้าใจอย่างไรกับคำว่ากิยามัต คำว่ากิยามัตพี่น้องครับมันเป็นภาษาต่างประเทศ มันเป็นภาษาตะวันออกกลางมันเป็นภาษาอาหรับ แต่ถ้าเราแปลมาเป็นภาษาไทยมันเป็นภาษาอาหรับ แต่ถ้าเราแปลมาเป็นภาษาไทยพี่น้องครับคำว่ากิยามัตแปลว่าเรานั้นยืนขึ้นใหม่คือเป็นคิดไปได้ไม่สามารถ70 ปีพี่น้องครับถ้าคิดเป็นวัน70 ปีพี่น้องครับถ้าคิดเป็นวันนั้นไม่รู้ได้ไหม30,000 วันไม่ได้ครับลองทันไปคูณห้านกันเล่ดีครับว่า70 ปีนั้นพี่น้องครับไม่ได้30,000 วัน เพราะฉะนั้นผมก็บอกพี่น้องล่วงหน้าด้วยความรักและห่วงใยเราในฐานะรู้มุกท่องเพราะฉะนั้นผมก็บอกพี่น้องล่วงหน้าด้วยความรักและห่วงใยเราในฐานะรู้มุกท่องรู้ด้วยกันรู้ด้วยกันเราไม่ใช่เป็ดมานิ่งเราไม่ใช่ว่าไอ้สิ่งเอินเราเอินนั้นอันเราไม่ใช่เป็ดมานิ่งเราไม่ใช่ว่าไอ้สิ่งเอินเราเอินนั้นระวังให้ดีพี่น้องควักไม้เราฟังกันกับเตือนอย่าลืมไม่เปลือกับ แต่ตาเตือนปลำได้ดุนยาเลยเตือนลืมต้นไม้แต่ตัวนายปลูกเลยเตือนไม่ได้ปลูกเลยเดือดร้อนแน่ พี่น้องครับอาลามาตเกียมาที่ผมนำมาบอกเตือนคืนนี้ก็คือ30 ข้อนะครับเตือนจำไว้เลยข้อที่หนึ่งครับ ดูเนี่ยไกลเกียมาตนั่นอิซัตตุคีซันไฟอู ดูเนี่ยไกลเกียมาตนั่นอิซัตตุคีซันไฟอู อิซัตตุคีดันไฟอูหะดีษนี้รายงานโดยอาบีฮุไรเราะห์ บอกมาว่าอาลามาตกิยามัตข้อหนึ่งพี่น้องครับอิซัตตุฟีอันอิซัตตุคีดัลไฟอู นะครับแปลภาษาไทยว่าพรือเทีย แปลภาษาไทยว่าภาษีลับ หรือคอร์รัปชัน หรือนายหน้าบาราบาเรา ทำอะไรตอนนี้ต้องมีนายหน้า นายหน้านั้นได้มากกว่าเจ้าของ ท่านโบรกฟังไม้พี่น้องครับสิ่งนี้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคปลายเกียร์มาก่อนแต่นั้นมันร่าง วันนี้ถ้าหากว่าต้นที่ค่ายดินแต่ต้นค่ายเองค่ายกันตั้งแต่วันขึ้นจนกระทั่งวันตกเปล่าพุทธแต่ถ้านายหน้าไปค่ายไม่นาน พี่น้องครับนี่เป็นอาลามัดหนึ่งนะ อิซัตตุคีดัลไฟ นะข้อที่หนึ่งผ่านไป ข้อที่สองวัลอามานะตุมุกนียัน วัลอามานะตุมุกนิมัน การไว้วางใจกลายเป็นการโกงกินการไว้วางใจนั้นพี่น้องครับมันแปลมาเป็นการโกงกินเนี่ย ถ้าเต้นไปวางใจใครสักคนหนึ่งไม่ว่าเรื่องอะไรเต้นระวังพี่น้อง ระวังใจว่าเอาแล้วเงินนี้กูรับมึงมึงช่วยแลกกันลูกเต้ากูรับมึงกูไปมากามึงช่วยแลกกันรถเครื่องอะไรตัวอะไรกูรับมึงมึงช่วยแลกกันระวังพี่น้องรถเครื่องอาจจะจิตรุนเลย ลูกสาวเต้นจะกลายฟิตถูฟิตตุงไปจ้ะเขาเรียกว่าอาลามาตเกียมาตมันมีอยู่วันอามานะตูอามานะนี่คือเขาเรียกว่าการไว้วางใจการเชื่อถือซึ่งกันและกันมุกนิมันนะครับมันกลายเป็นการโกงกิน ต้นคงเข้าใจนะนั่นข้อที่สองข้อที่สามวัซะกาตุมุกรมัน การออกซะกาต